ครับผมพอดีมันผุพังหมดแล้วครับผม แล้วก็ บนนี้ว่าสิเป็นทางรถแล่นอ้อมนะพี่น้อง มัน พังแล้วก็ดูดูบดีอาจเพราะว่า บางเทื่อเราก็บ่ได้เฮ็ดทางอ้อมเราสิก่อบล็อกขึ้นมา แล้วก็ฉาบเทปูนอาจสิเลี้ยงอย่างอื่นครับผม จูดเลยครับพี่น้อง มันหกครับ จักผู้ใดเอาขยะมาถิ่มไว้นี่ งง งงเลยมีหมวกทหารนำ คือมีหมวกทหารมาสิพี่น้อง แปลก เดี๋ยวต้องคิดแล้วครับ ผู้ใดมาถิ่มไว้ มันพอสิใส่งานได้ครับจูดเลยวะ โอ้ยถือไฟครอบพี่น้องเราต้องเริ่มต้นใหม่ครับ ทำในสิ่งที่ สวยงาม สร้างใหม่ครับผม เฮ็ดให้มันดีกว่าพอดีมันผุพังแล้วครับผม จุดถิ่มเลยครับ เพราะว่าผาผาแยงเขียวนี่มันก็ ผุแล้วครับผม เราจะทำให้ดีที่สุด เอาไว้ไปเพราะว่าไก่บางนี้มันก็ตายหมดแล้วเนาะครับเนาะไก่ไข่หมากัด กินหมดแล้วก็บ่ได้เฮ็ดหยังอีกเลย เอาพื้นที่ตรงนี้ไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นให้มันได้เต็มที่ครับ อีพออีเมงานเขาแต่ล่ามหลายครับผมมันอยู่บู๊ยห้างเป็นแผ่นเป็นแผ่นเลยครับ ตัวนี้ก็สิเอา ออกคือกันครับ บางสิ่งบางอย่างเรา ก็ต้องกล้าตัดสินใจครับผม บ่ตัดสินใจก็ บ่หาตัดสินใจก็บ่ ก็ได้ สิ่งแปลกใหม่เข้ามาเนาะครับเนาะเบิ่งว่า มันผุมันพังหมดแล้วครับ แต่กล้วยนี่บ่เป็นหยังครับผม เพราะว่าเราสิขุดแยกปลูกอยู่แล้ว ปล่อยให้มันโล่งไปเลย สร้างเอาไหมครับ ตัวนี้เป็น ปุ๋ยอ่า ขี้ขี้ไก่ไข่ครับผมอยู่ข้างล่างเพราะว่าบอกตัวนี้เขาอาสีกอไม้ ว่าเฮ็ดเป็นโรงปุ๋ยหมักเลย เอาแกบเอาหยังมาหมักไว้ ใบใหม่ใบหยังครับผม เปิดโล่งเลย โอ้โห ได้แล้วเราก็มียุทธศาสตร์อันยิ่งใหญ่แล้วครับผม ขัดใจประเด็ดเดียวนี่ หาความประสบ ผลสำเร็จยากครับผม นั่นหั่งยังตกลงมาหั่งผึ่งบ่ เฮ้ย นี่หอทุ่งปุ๋ยอ่ะ เบิ่งแตนออกมาแล้วครับผมอู้ผมจูดออกมาแตนนี่แหละครับผม คักเลย เนี่ยครับผมแตงโมพี่น้อง แตงโมกำลังงาม แตงโมแบบธรรมชาติครับผม แตงโมแบบธรรมชาติ นี่ ก็จะเอาปุ๋ยในนั่นแหละครับผมมาใส่นี่ มันเข้าไปบ่ได้ครับผมตายอันนี้พ่อแม่ เอาไว้ก็แสลงใจครับผม ไก่สิบเอ็ดสิบสองตัวไก่ไข่มัน ถือม้าขาบไป กัดถิ่มกัดถิ่มครับพี่น้อง นี่แตงโมครับ โอ้พี่น้องทักทายกันกับบ่าวน้องวัชรกร สร้อยจิตรครับผมพี่น้อง มื้อนี้อยู่สวนเกษตรพอเพียงครับผมบนแผ่นดินพ่อครับ จัด ไปครับพี่น้อง เวลาเราคิดอย่างเราต้องตัดสินใจครับผมคันว่าตัดสินใจนี่ บ่บ่เกิดผลครับ เพราะว่าเฮาสิเอาซากปรักหักพังไว้ก็บ่คือครับพี่น้องมันแสลงครับผม เห็นมาเห็นยามใดปุ๊บ ปล่อยให้เป็นห้างแตนห้างหยังเฮาก็เฮ็ดใหม่ครับผมให้มันคงทนถาวรว่าเฮาสิเฮ็ดอีหยังต่อไป นี่ครับผมแต่คิดในใจออกแล้วครับผมถ้าบ่เป็นโรงหมักปุ๋ยก็ อ่า สิทุบออกครับผม เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ อย่าหยุดยั้ง แค่คำว่าอุปสรรค เมื่อล้มแล้วก็ต้องลุกครับพี่น้อง ตอนนี้ผมก็ผ่านผลมาเรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้ขอจูดแล้วก็แต่งเติมใหม่ ให้มันโอเคดูดี มันจะเป็นโล่งไปเลย อย่าจุดของมุ้ยครับ เรื่องของเรื่องเขาไปเอาปุ๋ยมาได้ จะเอาปุ๋ยมาใส่ให้มันเกิดประโยชน์นะครับผมนี่จังมือนี้ เราต้องเอาไฟสปอตไลท์ตัวนี้ออก ไม่ได้เดี๋ยวคอนมาทุบเลย มอไซค์ภายนอกเข้ามาเนาะพี่น้อง ไอ้ล่ะ เห็นไฟแจ้งๆอยู่ อ๋อคู่ค่ำครับ ไม่ออกไม่ออก ครับผมพี่น้อง บ่าวน้องจูตัวนี้แล้วครับเฮ็ดอีกหลายอย่างครับผม ใส่โครงสร้างใหม่ไปเลย คันบ่ใส่โครงสร้างใหม่มันก็ ฐานมันก็ผุหมดแล้วเนาะครับพี่น้องเนาะจักบ่ว่าแต่อิหยังมันดนแล้วเนาะ สามสี่ปีแล้วเนาะมันเป็นไม้ยูคาครับผมปลวกเจาะมาแล้ว อ่า พอดีแล้วครับผมใหม่หมดแล้ว ผมก็สิเอาปุ๋ย เรื่องของเรื่องเสียปุ๋ยมึงนี่แหละครับผมพี่น้องเอ้ย ฮึบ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 อย่าตกใส่หัวข่อยเด้อ อุ้ย จนได้จนได้ ควายมากินบักแตงโมข่อยหมดเลยพี่น้องเอ้ย นี่ อุ้ยเหยียบไฟเสยไหมมันเขามาได้ยังไงพี่น้องเขามาได้ส่วนตีนเลยไหม อุ้ย เอา ทุกอย่าง มันก็ย่อมมีอุปสรรคครับผมตามมัน ไม่ออกครับผม มาส่งเขาบ่ ครับผมแค่นี้ก่อนครับ โอ้หอนเลยพี่น้อย นี่แหละครับผม ปุ๋ยที่เราขุดมาครับผมได้ทั้งไอ้ ใบไผ่ แห่ ขุดมาจากบางทีจูดครับผมเห็นว่า ปุ๋ยขี้ไก่ครับผม ไก่ไข่ อ่าขันห้าบ่จูดเขาก็เอามาปะไดครับผมทับถมกันบักหลาย ทึ่งเอาแกบเอายังใส่ครับผมไก่ ที่โครงการนปคทหารนำมาแจก บักหลายครับ ได้อยังมั่งยี่สิบถุงปุ๋ย ว่าเดี๋ยวไปไปขุดเอาครับผมพอดีไฟมันยังห่อนอยู่ขุดเอาแต่ข้างนอกมันครับเนี่ย เอาใส่โคนต้นไม้นี่ครับ ปลูกต้นไม้ไว้หลายหม่องอยู่ เดี๋ยวจัดไปครับผมพี่น้อง บรรยากาศร้อนแห้ง ล้างแข็งแขนล้างขาก่อนครับผมพอกันคลิปต่อไปครับผม